สวัสดีครับลูกค้า ชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้า ดี เก้า ดี ราคาส่งนะครับ ขอพาคุณลูกค้ามาชมรีวิวพรม เก้า ดี เกรดพรีเมียม Double เอ็กซ์ พี อี บวกหนามกันลื่นนะครับผม นะฮะบวกหนามกันลื่นนะครับใน Toyota Cross Hybrid นะครับ Toyota Cross Hybrid นะครับ Toyota Cross Hybrid คันนี้นะครับผม ทุกครั้งที่เราติดตั้งงานเสร็จนะครับ ลูกค้าเราจะพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ติดตั้งงานเสร็จเราจะพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ หลังจากที่ติดตั้งแล้วนะครับเรามาดูงานชิ้นงานกันเลยนะครับ Toyota Cross Hybrid คันนี้นะครับเบาะลูกค้าเป็นสีแดงไวน์นะครับ เบาะเป็นสีแดงไวน์นะครับหรือไวน์แดงนะครับ ลูกค้าเลือกพรมหนัง เก้า ดี นะครับเกรดพรีเมียมเป็นสีไวน์แดงนะครับต้องบอกว่าเข้ากันสวยงามมากนะครับอ่าเรามาดูด้านคนขับกัน ด้านคนขับเนี่ยถ้าเป็นตัวเกรดพรีเมียมนะครับลูกค้า ถ้าเป็นตัวเกรดพรีเมียมเนี่ยข้างในเนี่ยนะฮะด้านคนขับเนี่ยเราจะใส่เป็นแผ่นยางกันลื่นนะครับเลยอัดลงไปในเนื้อหนังเลยนะครับผมเป็นชิ้นเดียวกันนะครับจะแตกต่างกับงาน ห้า ดี ถ้างาน ห้า ดี เนี่ยนะฮะตรงด้านคนขับจะเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับคุณลูกค้าจะแตกต่างกันกับงาน ห้า ดี ตรงที่ว่าด้านคนขับเนี่ยจะเป็นสแตนเลสข้อเสียของสแตนเลสก็คือว่าเวลาเราเหยียบเท้าเราเหยียบน้ำรองเท้ามีน้ำนะฮะไปเหยียบที่สแตนเลสมันจะลื่นนะครับ ต้องบอกตรงนี้นิดนึงนะครับ ส่วนตัวใยกุชชี่นะครับลูกค้าเลือกเป็นสีครีมนะครับผมนะฮะลูกค้าเลือกเป็นสีครีมนะด้านตัวใยกุชชี่ด้านคนขับเราก็จะมียางอัดให้เพื่อเป็นตัวกันลื่นเพื่อเป็นการตัว รองรับส้นรองเท้านะครับ สวยงามทีเดียวครับดูหรูหรามากครับนะฮะ เก้า ดี สองชั้นนะครับเกรด พรีเมียม Double เอ็กซ์ พี อี บวกหนามกันลื่นหนามกันลื่นก็คือตัวนี้ครับลูกค้าเนี่ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะอันนี้เขาเรียกหนามกันลื่น เวลาเราแปะลงไปที่พรมครับมันจะยึดติดเกาะแน่นนะครับ นะฮะ มันจะทำให้พรมเราไม่เลื่อนเวลาเรา ย่ำเท้าลงไป นะครับ เลื่อนเบาะไม่ติดนะครับลูกค้านะครับ ผมให้ดูภาพกว้างๆนิดนึงว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ Toyota Cross Hybrid นะครับผม นะฮะ ส่วนด้านหลังครับลูกค้า ด้านหลังเราจะมีแผ่นปิดหลังเบาะให้ด้วยนะครับ ด้านหลังจะมีแผ่นปิดหลังเบาะให้ แล้วก็มีชิ้นกระโปรงท้ายให้นะครับผม สวยงามไหมครับ Toyota Cross นะครับไฮบริด นะครับผมสวยงามทีเดียวครับลูกค้าสังเกตนะครับถ้าเป็นของแท้หนึ่งสังเกตที่กระดุม สองนะฮะจะมีริบบิ้น แบรนด์ให้ลูกค้านะครับ นะฮะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับผมเรียนคุณลูกค้านิดนึงว่าอย่าดูแต่รูปนะฮะถ้าไม่ได้สัมผัสงานจริงนะครับอย่าดูแต่รูปถ้าไม่ได้สัมผัสงานจริงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ งานตัวพรม เก้าดี ห้าดี อะไรเนี่ยตอนนี้ แทบจะบอกว่าล้นตลาดนะครับบางแบรนด์ทำขึ้นมาแล้วมาขายราคาถูกๆนะครับโดยที่ว่าไม่ใส่ใจคุณภาพนะฮะทั้งหนัง ทั้งโฟมด้านในทั้งวัสดุที่ อยู่ด้านในนะครับคือพอเราเห็นแต่รูปภาพเนี่ยเราก็บอกว่ามันเหมือนกันตัวนี้ทำไมราคาถูกกว่านะครับ เราต้องได้สัมผัสครับลูกค้าเราถึงจะรู้ว่าทำไมตัวนี้ถึงแพงทำไมตัวนี้ถึงถูกนะครับ ถ้าลูกค้าสะดวกแวะมาดูสินค้าจริงที่ร้านขอเรียนเชิญนะครับอยากให้ลูกค้าทุกท่านที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ย เราอยากจะให้มาดูสินค้าตัวจริงก่อน นะฮะให้ดูเลยว่าตัวงานเกรดฟองน้ำกับเกรด เอ็กซ์ พี นะมันแตกต่างกันยังไงทั้งหนังที่เอามาทำนะทั้งเนื้อในทั้งชั้นในทั้งวัสดุทั้งหมดสี่ชั้นห้าชั้นเนี่ยเราจะอธิบายคุณลูกค้าได้เห็นภาพแบบชัดเจน